สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างภาพ thumbnail นะครับด้วย เอ ไอ นะครับซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับมีปุ่มสร้างไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่หน้าเว็บไซต์กันครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์และทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับให้เรามาที่แดชบอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของโปรเจกต์ที่เราเพิ่งสร้างไปนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะครับ ให้มองหาเมนู เอ ไอ Thumbnail ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการสร้างภาพจะมี สอง provider ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมี Flux Kontext นะครับ แล้วก็ จี พี ที โฟร์ โอ Mini นะครับ สองเจ้านี้นะครับ Flux Kontext เนี่ยจะสร้างได้ทีละ หนึ่ง ภาพนะครับ แล้วก็ Gemini ขออภัยครับ ตัว จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยนะครับจะสร้างได้หนึ่งภาพ สองภาพ แล้วก็สี่ภาพนะครับ ก็จะใช้เครดิตต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราลองสร้างด้วย จี พี ที โฟร์ โอ ดีกว่านะครับ ผมชอบเป็นสไตล์การ์ตูนแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมต้องการให้ เอ ไอ ใส่ข้อความนี้เข้าไปนะครับ ไม่รู้จะใส่ให้ได้หรือเปล่านะครับ ใส่ข้อความนี้ ใส่ข้อความในรูปภาพด้วยอ่ะ ผมสั่งเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับ แล้วก็อ่ะประมาณนี้ จากนั้นนะครับจำนวนภาพนะครับกรณีที่ผมใช้สี่ภาพเนี่ยมันจะ render ค่อนข้างนานนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นหนึ่งภาพแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ratio นะครับ ถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เป็น สามต่อสอง ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัว ChatGPT เนี่ย จี พี ที โฟร์ โอ เนี่ยมันมันจะเป็น ratio แบบนี้นะครับ มันจะไม่มี สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก นะครับ จากนั้นนะครับทำการสร้างปกครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ นะครับ มันจะเลื่อนลงมาแสดงตรงนี้นะครับ พอดีพวกนี้ผมลองเทสนะครับ ก็จะ เป็นภาพที่เก็บเก็บไว้นะครับ ภาพที่สร้างไว้แล้ว จริงๆมันควรจะแสดงคนละโปรเจกต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันโผล่มาอยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปปรับปรุงใหม่นะครับ ซึ่ง ในข้อเสียเนี่ยผมมองเห็นข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราสามารถที่จะเข้าโปรเจกต์ไหนก็ได้ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปที่เราต้องการได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างรูปภาพเฉพาะโปรเจกต์นั้นๆเนี่ย เวลาเราต้องการรูปเราต้องไปหาโปรเจกต์นั้นแล้วเข้าไปดาวน์โหลดรูปอะไรเงี้ยครับ อาจจะทำให้เสียเวลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะปรับปรุงหรือไม่ปรับปรุงดีนะครับ อันนี้รอนานนิดนึงนะครับในการทำรูปภาพนะครับ ในการสร้างรูปภาพเนี่ยถ้าเป็น สองภาพสามภาพเนี่ยสองภาพหรือสี่ภาพเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาที่จะ เลือกภาพได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ใช้เครดิตมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าทำภาพเดียวถ้าเสียก็คือสร้างใหม่นะครับ แต่ถ้าทำสองภาพก็ยังมีให้เลือก ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ มาดูภาพนี่ครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายเกินนะครับ ทีนี้ผมจะลองสร้างแบบอันนี้ข้อความใส่ผิดด้วยนะครับ ผมจะลองสร้างเป็นแนวการ์ตูนแล้วก็ไม่ใส่ข้อความอะไรเลยนะครับ หนึ่งภาพเหมือนเดิม กดสร้าง อ้าวผมลืมเปลี่ยนในส่วนของตัว ขนาดรูปภาพ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองสร้างใหม่อีกทีหนึ่ง คลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะทำพวก passive income อะไรพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรูปภาพที่ไม่ไม่ใส่เทคไม่ใส่อะไรเลยนะครับ นี่ครับ สามอันเอ่อสามอันหลังเอ่อก่อนสุดเนี่ยครับก็ก็เป็นการ generate ภาพออกมาที่ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ Fluxcontext ก็จะเป็นพวกภาพ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ในในมุมผมก็มองว่าสวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบภาพแนวการ์ตูนเนี่ยต้องเป็น จี พี ที โฟร์ โอ นะครับผม มายังเอ่ย อ่าเนี่ยครับ อันใหม่ อันใหม่ก็มาประมาณนี้ครับ ที่เราไม่ได้ใส่รูปภาพ แต่ว่ามันจะเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ด้านเท่าหมดเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ work นะครับ ที่จะเอามาทำปกพอดแคสต์บน YouTube นะครับ โอเคครับ สำหรับหัวข้อในการสร้าง thumbnail ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างตัวใหม่แล้วก็เอาไปใช้ในคลิปถัดไปนะครับ เพื่อสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ใครที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ